หอมสดชื่นเมนทอลจริงๆค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะ ขวดเขาไซส์กระทัดรัดมากเลยค่ะ เราพกใส่กระเป๋านะคะ ยิ่งถ้าต้องเดินทางออกข้างนอกบ่อยๆด้วย มีพกติดไว้ในกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ลองดูค่ะ น่าสนใจนะคะตัวนี้ วิธีใช้เราก็เพียงแต่ฉีดพ่นนะคะ บริเวณส่วนที่ต้องการเพิ่มความเย็น โดยฉีดให้ห่างจากผิวประมาณ 15 เซนนะคะเพื่อนๆ อย่าฉีดไปใกล้บริเวณผิวอ่อนหรือดวงตานะคะ อายุการเก็บรักษาตัวนี้ได้ถึง 2 ปีเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสนใจยังไงมีปักตะกร้าสินค้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ โปรเขาดีนะคะ 1 ชิ้น 85 บาท 2 ชิ้น 160 3 ชิ้น 199 2 ชิ้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ รีวิวเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ